ขับรถเที่ยวเองในฮอกไกโดทั้งหมด 11 วัน
ถ้าทุกคนไม่เคยขับรถเที่ยวเองในประเทศญี่ปุ่น
ลองดูนะคะเราจะได้เจอความงามอีกรูปแบบหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น
ซอนลงเครื่องที่นิวชิโตเซะแล้วกินข้าวเลยที่ในสนามบิน
โรงแรมที่พักก็เป็นอาป้าแถวซูซูกิโนะ
location ดีมากจะเดินไปกินข้าวหรือจะเดินไปช้อปปิ้งก็ใกล้
ทุกคนอย่าลืมไปกินข้าวแกงกะหรี่อันนี้นะ มันอร่อยมาก ราคาถูกมากด้วย อยากแชร์ความอร่อยป้อนคุณแฟนไปแล้วหนึ่งกลุ่ม
Day 2มารับรถที่โตโยต้าคาร์เรนแต่เช้า
บอกเลยว่าบันเทิงมากเพราะว่ารถในประเทศญี่ปุ่นเขาค่อนข้างไฮเทค
ที่เห็นเงงงักงักนี้กำลังหาเกียร์ดีอยู่
Road trip ในฮอกไกโดบอกเลยสนุกสุด
บรรยากาศระหว่างทางเหมือนเทพนิยายอะ
ๆและที่ชอบก็คือจุดพักรถทุกที่สวยทุกที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าซอน
คือ
happy มากนี่คือการเหยียบหิมะครั้งแรกของซอนที่ไปโอซาก้ารอบที่แล้วไม่เจอหิมะเลยเสียอารมณ์มากแล้วเราก็ถึงฮาโกดาเตะแนะนำให้ไปกินแฮมเบอร์เกอร์ร้านดังในฮาโกดาเตะโกดาเตะหนาวมากลมแรงมากไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเพราะว่ายังปรับตัวไม่ค่อยได้ก็ไม่รู้วันต่อมาเรามุ่งหน้าไปโนริเซนบิสึเอาอีกแล้วจ้าแวะจุดพักรถอีกแล้วเราก็ให้คุณแฟนถ่าย
ตอน และ แนะนำ ฮาโก เลย หรือ วัน เอา แล้ว
outfit เราให้ทุกคนดูแล้วอยากเอาไปเป็นไอเดียถ้ามาต่างประเทศแล้วใส่เยอะขนาดนี้ไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าเป็นคนไทยมี
เผื่อ ถ้า อยาก
feeling นอนบนหิมะแต่ว่าหนาวเหลือเกินคุณแฟนก็เชียร์ให้ทำรูปปลาดาวสิเธอมันหนาวมากจริงๆนะหลังจากที่ซอนลุกขึ้นมาภาพก็ที่เห็นลงไปนั่งอยู่บนพื้นคือล้มหิมะค่ะมันลื่นมาก
คุณ พวก หลัง ตัด
ก่อนไปเดินหมู่บ้านนรกเราได้ทานข้าวเที่ยงที่ออนเซ็นอิชิบะมันจะอยู่ใกล้ๆกันกับหมู่บ้านนรกเลยราคาของร้านนี้จะค่อนข้างแพงอยู่
ป่า ราคา
แต่บอกเลยว่าของเขาสดจริงๆหอยอะไรไม่รู้ตัวใหญ่มากอย่างนี้นะเนื้อหวานสุดๆนี่ก็อร่อยไม่คาวเลยคือหมู่บ้านนรกคนเห็นว่าเป็นควันๆอยู่นี่คือบ่อน้ำพุร้อนเห็นว่าแดดแรงแล้วมีบ่อน้ำพุร้อนแล้วจะรอดนะคะ
แต่ หอย เห็น อุ นี่ ที่ทุก อย่า
หนาวมากนี่ซอนพักที่โรงแรมโนริเซนบิสึ
คือ เซคิสุอิเท
เป็นโรงแรมสไตล์เรียวกัง
อยาก
ซึมซับวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นราคาคืนละประมาณ
ลา
6,500 บาทราคานี้รวมอาหารเย็นและอาหารเช้า
ลา
แช่ออนเซ็นฟรีแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นเขาไม่ให้ใส่อะไรเลยลงบ่อเอาวะ
แช่ เอา
ลองสักครั้งในชีวิตมันจะเป็นไรไปสัตว์อาซาฮิยามะทุกคนต้องไปนะ
สวน
วิวก็สวยที่ถ่ายรูปเยอะมาก น้องๆทั้งหลายคึกคักกันสุดๆ ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมสัตว์ในสวนสัตว์ที่นี่อยู่ไม่นิ่งเลยเดินไปเดินมาตลอดที่นี่เขามีขบวนพาเหรดน้องเพนกวินให้ดูด้วยนะ
สุด เดิน ที่
เห็นน้องๆใกล้มากชัดมากน้องจะเดินเป็นรอบๆลืมเช็คเวลาน้องเดินกันด้วยมีคนบูลลี่ถ้าน้องเดินไปแล้วหนึ่งคนคลิปมันจะยาวเกินไปเราค่อยมาต่อ
นะ น้อง อย่า มี เดี๋ยว
EP 2 กันนะ